เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 15 ตุลาคม ที่สำนักงานสส.เอกราช ช่างเหลา ริมถนนเลี่ยงเมือง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้มีนายพยัต ชาญประเสริฐ ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีพิมพ์ไทย และอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ตลอดจนคณะผู้อำนวยการ ผู้ก่อตั้ง และผู้รับใบอนุญาต อาทิเช่น วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเวียงพาณิชยการ วิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะ วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน จีเทค ขอนแก่น พร้อมทั้งตัวแทนโรงเรียนเอกชนในระบบ 19 โรงเรียน เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์กับนายเอกราช ช่างเหลา สส.ขอนแก่น พรรคภูมิใจไทย ในฐานะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ตรวจสอบการทำงานของผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่น ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำให้โรงเรียนเอกชนในระบบประเภทอาชีวศึกษา ไม่ได้รับเงินอุดหนุนประจำเดือนกันยายน 2566
ปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนจังหวัดขอนแก่นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เราไม่ได้รับเงินอุดหนุน จากทางรัฐบาล เนื่องจากการบริหารงานของสำนักงานอาชีวะจังหวัดขอนแก่น บริหารงานล่าช้า ไม่ยอมรับรองจำนวนนักศึกษาส่งไปที่ส่วนกลาง ที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทำให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนจังหวัดขอนแก่นทั้ง 19 วิทยาลัยนะครับได้รับปัญหาไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ซึ่งเงินอุดหนุนตรงนี้ ทางวิทยาลัยจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินเดือนครู ค่าน้ำค่าไฟและค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งทำให้มีผลกระทบ บางวิทยาลัย ตอนนี้ที่ผมทราบครูยังไม่ได้รับเงินเดือนเลยครับ นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะต้องไปกู้เงินจากรัฐธนาคาร เพื่อที่จะต้องสำรองจ่ายให้กับเงินเดือนครูค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งเป็นภาระ ทำให้เราต้องเสียดอกเบี้ยกับธนาคาร ผมคิดว่าส่วนนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าเราเอาเงินส่วนของดอกเบี้ยธนาคารมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเราจะดีกว่า ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการบริหารงานซึ่งเป็นประสิทธิภาพของทางสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่นครับ พวกเราจึงประสบปัญหาดังกล่าว จึงได้มายื่นหนังสือกับทางท่านสสเอกราชช่างเหลาให้เป็นตัวแทน เป็นคณะกรรมาธิการการศึกษาให้เราในวันนี้ครับ
ดร.ปกรณ์ ขันช้อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะเผยว่า ซึ่งเดือนกันยายนอยู่ในไตรมาสสุดท้ายของปี ทุกโรงเรียนยังไม่ได้รับเงินอุดหนุน ทั้งที่มีการตรวจผ่านไปแล้ว ซึ่งทราบมาว่ามี 12 โรงเรียนที่ผ่านตามระเบียบ ส่วนที่เหลือจะมีการตรวจสอบรอบที่ 2 แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่น ไม่อนุมัติจ่ายเงินอุดหนุนให้โรงเรียนที่ผ่านมาตรฐานแล้ว แต่กลับเหมารวมไม่จ่ายทั้งจังหวัดรวม 19 แห่ง และเป็นเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุน ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด เพราะไม่มีการแจ้งรายละเอียดให้ทางโรงเรียนทราบ
ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นที่เดือนกันยา เนื่องจากว่ากระบวนการตรวจนับของสอจตามระเบียบเนี่ยสอชให้ส่งภายในวันที่ 31 สิงหา ยอดนับเพื่อที่จะได้รายงานให้โรงเรียนทำอนส่งไม่เกินวันที่ 3 และวันที่ 5 อนต้องเสร็จ ทางสำนักงานต้องส่งไปที่สอชที่กรุงเทพเนี่ยไม่เกินวันที่ 12 เพื่อจะตั้งเบิกงบให้ทันวันที่ 25 นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลประการใดแต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยอย่างวิไลผมไม่มีปัญหาครับวิไลผมตรวจผ่านรอบแรกเลยนะครับได้รับการรับรองแต่วิไลเพื่อนพี่น้องเราหลายวิทยาลัยไม่ได้รับการรับรองนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าพอประเด็นปัญหามาทราบทีหลังอย่างเงี้ยผมก็มาคิดย้อนหลังว่าเอ๊ะถ้าในกรณีที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้น มันมีบางวิทยาลัยที่ยังไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางสำนักงานที่จะไม่รับรองได้ อันนี้ผมเข้าใจเพราะตามระเบียบคือ ถ้ามันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์รับรองไปสำนักงานก็จะเกิดผลกระทบหรือแม้ผอ.ที่เซ็นรับรองไปท่านก็ต้องเกิดผลกระทบ อันนี้ผมเข้าใจ แต่โรงเรียนที่ตรวจผ่านรอบแรกมันก็มีทำไมท่านถึงไม่ทำเรื่องรับรองเป็นส่วนๆไป อย่างเดือนกันยาเนี่ยเพื่อบรรเทาทุกข์เนาะบางโรงเรียน 11 วิไลเนี่ยหรือประมาณ11 12 วิทยาลัยเนี่ยที่ตรวจผ่านรอบแรกเลยเนี่ยทำไมทางคณะกรรมการผอ.ไม่รับรองชุดนี้ไปก่อน ส่วนชุดที่มีปัญหาแล้วก็มีเหตุผลให้ได้ แล้วก็สามารถตอบกับ สมาชิกในขอนแก่นได้ว่าเรารับรองไปที่มีปัญหานะแต่ที่มีปัญหาขออนุญาตกระบวนการ 2 3 4 และจะดำเนินการเร่งให้ทันว่ามันก็ต้องเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่มีปัญหาต้องเร่งส่งเอกสารหลักฐานเพื่อไม่เกิดมีปัญหานี่คือประเด็นคำถามที่เกิดขึ้น แต่ที่ผ่านมาคือท่านยกเข่งหรือท่านไม่โอนทั้งจังหวัด